Ajumma.
วันนี้ทุกคนจะได้เห็นความเปลี่ยนแปลงของอาจุมม่าแหนมเนือง และนี่ก็คือนิวอาจุมม่า แต่งตัวชุดกันฝนเนี่ย ตอนนี้เซิร์ฟสเก็ตกำลัง in trend มาไปเลย ไปเลยไปเลยไปเลย
อะไรที่เป็นการทรงตัวทำไม่ได้เลยเว้ยเพราะว่าเขามีเรื่องฝังใจแต่เด็กเขาว่าเคยเล่นไอ้เนี่ยอีกระดานที่มันเป็นแท่นขึ้นมากลมๆไม้ๆที่เป็นชั้นๆที่เป็นไม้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 ขึ้นมาอย่างเงี้ย
นึกภาพไม่ออก
ไม่มาถามแต่ก็ไม่นึกว่าไม่ออก
ไม่ไม่เคยนึกออกเลย มันเป็นอย่างนี้ ตกลงมาเว้ยหัวกระแทกพวกทำให้เขาว่ากลัวอะไรที่เป็นการทรงตัวไปเลยตั้งแต่ตอนนั้น
ฉันรู้ละแกปัญญาอ่อนเพราะวันนั้นนี่เอง
แล้ววันนี้ทัดก็จะให้เขามาเล่นเซิร์ฟสเก็ตซึ่งเขาทำได้เหรอ
ไม่ใช่
ฉันต้องทำไงบ้าง
เข้าสู่บทเรียนการเริ่มเล่นเซิร์ฟสเก็ต
โอ๊ย
ฝึกยืนบนนี้ให้ได้ก่อน
กูล้มอ่ะ
เมยไม่ต้องกลัวมันมันไม่ได้ยากขนาดนั้นล้ออยู่เนี้ยให้เหยียบประมาณเนี่ยหลังล้ออย่างนี้เลยแล้วอีกข้างนึงก็เหยียบข้างหน้าล้อตรงนี้เหมือนกันดูหนึ่งสอง
แล้วแกจะให้ฉันทรงตัวได้ยังไง
ถ้าเกิดยืนเฉยๆอาจจะยากกว่าไงคือปกติเขาต้องไถสักนิดนึงแล้วก็ขึ้นมันจะได้แบบมีความเร็วช่วยขึ้น ขึ้น
아주 우연히 듣게 된 그 노래.
ให้มันยืนพอดีกับน้ำหนักแผ่นนี้ขาจะขยับไป ขาจะขยับไป
เดี๋ยวนะขอลงลงไงอะ
กระโดดสองขาลง
เขาจะต้องรู้สึกถึงความ balance
แค่แค่เอาตีนจับแกรู้สึกถึงความ balance มันเลยเหรอตัวข้างบนต้องตรงคือเราเอ็นไปทางไหนก็ได้แต่ว่าเราต้องตรงเส้นตรงอย่างเงี้ยตอนบิดอ่ะ
นี่แม่เขาเขาห่างไปสัก
เอา บิดพยายามบิดบิดสะโพกบิดสะโพกบิดสะโพกเออพยายามหมุนหมุนเออพยายามหมุน เออหมุนนี่หมุนนี่หมุนนี่ ออกมาดูปรมาจารย์ก่อนพอขึ้นปุ๊บ
เฮ้ย ว้า
เมื่อกี้แค่ยืนมาลง เฮ้ย โอ้โห เออเนี่ยทรงตัวให้ได้ก่อนแล้วแกก็ใช้ความรู้สึกไปกับสายลม ไปกับสายลม
ไม่ถีบฉันเลยนะ
โอเคเอานะ
มาวะ มาวะ
ก็บอกให้ทีมก็บอกให้ทีมฉันเลย เอ๊บ
เฮ้ย
โอเค ไป บิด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 ไปกับบิดกลับบิดกลับบิดบิดไปบิดกลับบิดไปบิดกลับแกไม่ยอมเป็นส่วนหนึ่งกับบอร์ดแกไม่เข้าใจลงมา รู้สึกถึงบอร์ด รู้สึกถึงบอร์ด My name is Barry Allen and I am the fastest man alive. โยกโยก
เฮ้ย
โยกโยก
ทำได้นี่หว่า
โยกโยกโยก โยก
เฮ้ยทุกคนทัดทัดไปซุ่มฝึกซ้อมมาใช่ไหมเนี่ย
โยก ใช่ เอ้ยเอ้ยบิดเออเห็นไหมเริ่มรู้สึกใช่ไหมว่าตอนบิดทีหนึ่งมันจะขยับไปเรื่อยๆ
มันหยุด
อยู่เรื่อยๆบิด บิดบิดดิหยุดหยุด
หยุดไม่ได้หยุดไม่ได้หยุดไม่ได้
หยุด หยุดพูดปลาพูดปลาปลา
ฮะ
หยุด
มันก็ดูไม่ค่อยยากนะทุกคนแต่แค่มันเสียวตอนที่มันต้องบิดแล้วตัวเราเอนอย่างเงี้ยแล้วยิ่งเอนไปข้างหลังก็น่ากลัวเลยอ่ะ
อ่า จริงๆถือว่าเล่นง่ายกว่ากีฬาหลายๆอันนะง่ายกว่าสอนแกขี่จักรยานอ่ะทั้งหมดเนี่ย
ขี่จักรยานเขาต้องขี่ไม่เป็นนะทุกคน
และแล้วก็ถึงเวลาสมควร
หื
แกต้องไปออกสนามใหญ่
เฮ้ยไม่ไหวเพิ่งซ้อมสองรอบเองนี่
กินอะไรมา
กินขนมเปี๊ยะ
หันไปมาลุยสนามใหญ่ ไป ขั้นตอนแรกที่แกเล่นอ่ะแกต้องฉายข้างหน้าแล้วก็โยกไอ้แจ๊ค อู้อุ้ย เอาไป พยายามโยกตัวครับโยกบิดโยกบิด U-turn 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 เออ
เขาทำไม่ได้หรอก
U-turn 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 ฮึบ
ยากไป
U-turn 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 ฉันเตรียมของมาให้แกด้วยบอร์ดเนี่ยดีมากๆหาซื้อยากมากเขาว่าบอร์ดเนี่ยเล่นง่ายที่สุดคือแกยืนปุ๊บแกสไลด์หนอนไปทันที
รถ หนู เฮ้ยเป็นบอร์ดที่ขึ้นแล้วเป็นเลยเหรอ
สนใจกูสไลด์หนอนหน่อย
แกจะไปเท่าไหร่
เขาว่า
หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยบาท
เออหนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย
นานี้เท่าไหร่
อ่าสองหมื่นหนึ่งพันทีมงานเอาบอร์ดพิเศษมา เดินเยอะ เดินเยอะเป็นโลงศพเลย นี่มันบอร์ดพิเศษ อ่านี่ แกลองจับรับถึงพลังไหม
เฮ้ยเขารู้สึกว่าเขาต้องทำได้
แต่คำว่านี่คือแบบ
วิ
ยืนปุ๊บรู้สึกเลยว่ามันดี
มันไม่เหมือนกันเว้ยมันไม่เรียบอ่ะซัด
เออว่ะมันมันบุ๋ม
เขาชอบเป็นมากกว่า
เอารถไปเลยอยู่ก่อน
มันเหมือนแบบว่าเรายืนไม่เต็มเท้าทุกคนยืนแล้วมันมีรูข้างล่าง
เฮ้ยดี
จริงเหรอ
โอ้ดีจัด
นี่จริงเหรอ
ดีดีด้วย ดีโอ้ดีต้องใช้ทีมงานสองคนในการประกบแกอย่าให้จุม่าล้มเด็ดขาดถ้าล้มเมื่อไหร่หักเงินเดือนแสนหนึ่ง
แกเป็นหัวหาเลยเหรอ
หักแล้วมาแบ่งกัน ไปเลี้ยงข้าวทีหลังให้มันล้มไปเลย อ่า อะไรเนี่ย มันจะรอดไหมเนี่ยวันนี้
ถีบถีบข้างหลังให้อยู่เบาๆนะ
ทีมงานดูพร้อมใจกันถีบอยากถีบมาก มามามา มามาดีดีจะชนพี่เขาแล้วตอนโยกอ่ะไม่ใช่ดันไปข้างหน้าไปข้างหลังอย่างนี้ใช้เอว อย่างเงี้ย มันไม่ใช่อ่ะเอาเอาเหอะไปไปไปจับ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 
มา เฮ้ย
เออโยกเอออย่างนั้นแต่ใช้สะโพกเยอะบิดเยอะบิดเยอะ
พี่นะจะเล่นได้เหรอวะ
เน้นโยกอะโยกเขาจะมาโยกอย่างเงี้ย โอ้ยจะถอยมาทำไมอ่ะ
ไม่กำลัง
ไป โยกดิ โยกโยกไปทางนู้นหน่อย แล้วท่าอะไรของมึงเนี่ยฮะ เฮ้ยรถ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 
ทุกคนเป็นไงบ้างถือว่ารอดไหม
มึงดูหน้าพวกกูด้วย ดูเหงื่อพวกกูดูดูเขาเหนื่อยมากแค่มาพยุงมึงเนี่ยรอบนี้เราเว้นระยะห่างไม่ต้องอยู่ใกล้มันให้มันลองไปคนเดียวถ้าเกิดเห็นมันจะล้มอ่ะค่อยวิ่งเข้ามา
เขาไม่เข้าไม่ทันอ่ะ
ก็
แบ่งกันแสนนึง
แล้วจะหักเงินเนี่ยคนละแสนแล้วเดี๋ยวเราเราไปกินเดี๋ยวเดี๋ยว
ทุกคนเงินมันสำคัญกว่าเขาล้ม
ไปเลย
ว่า
ขึ้น ทีมงาน ไปเลย บิดไปบิดบิดจะขึ้นบิดจะขึ้น เอ้ยไปซ้ายไปซ้ายไปซ้ายเออ
ยาวเลยพี่
เออไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เออไปแล้วไปแล้ว บิดอีกบิดอีกบิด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 
หยุดไม่เป็นนะเว้ย
ไปขวานิดนึงไปขวานิดนึงบิดขวานิดนึง
อ้าว อะไรอ่ะ ไม่ได้แค่งง
มึงสุดยอดมาก กูไปพักตายมันเหนื่อย
มันไม่ไปอ่ะแก ไม่ไปข้างหลัง ไม่มีใครมาถีบมาถีบ
ไปเลยถีบเลย
ถีบเบา
โดนหัว โดนหัวไหมเนี่ย
ไม่โดนหลบเอาวันนี้ลงทัน ถีบเบา
โดนหัวไหมเนี่ย
ไม่โดนหลบเอาวันนี้ลงทัน
เน้นเน้น
แค่เลยค่ะ อะไรโอเค โอ้โห ทุกคนถ้าเป็นเข่านะเมื่อกี้
สำคัญอย่าลืม safety
จะฆ่าฉันทำไม โอเค ไม่อ่ะ
ฉันเมื่อกี้อย่างหา มันต้องใส่เพลงโอโนไปแล้วล่ะ เอาลงกลับมา
ว่าสั่นเลย
ธรรมดามันต้องมีบาดแผลอยู่แล้ว
ว่าสั่นอะ
เฮ้ยเดี๋ยวก็หายไปมันต้องมีบ้างธรรมดาไป เฮ้ยไป
เดี๋ยวนะมันยังไม่ได้อะพี่มันยังสั่นอยู่
อะไรวะ
เดี๋ยวขอพักก่อนทุกคนขอเวลาพักเบรก
โยกอีกเออโยกอีกโยกไปทางนู้นหน่อยโยกอีก บิดไปเลยบิดทั้งตัวเออไปทางขวาหน่อยไปไป เออเนี่ยเริ่มเริ่มคุมทิศทางได้ละ เออเฮ้ยเฮ้ยได้วะเอาได้วะ ลองทีไปไหม
เฮ้ยเขาว่าได้นะ
เอ๊ะเบรกเบรก
ทำไมทุกคนดูทรงทุกคนดูทรงขนาดนั้น
เข้าใจแล้วว่าตอนนี้ว่าคนที่เขาต้องพาหมาไปเดินเล่นน่ะเขาเหนื่อยยังไงเฮ้ยมันเหนื่อยมากดูเสื้อฉันดิ
เฮ้ย แกภูมิใจไหมบี้ที่มีลูกศิษย์คนแรกคืออาจุมา
ฉันภูมิใจมากเลยที่ทีมงานฉันไม่แกะล้มได้เอาไปเลยคนละแสน
แสนแตกพี่แสนแตก
อ่า
ตอนนี้นะคะจะเป็นด่านที่ยากขึ้นเว้ย
เราจะขับซิกแซกเพื่อฝึกการ control อยากเอียงไปทางไหนก็แบบเอียงไปเยอะขึ้นแล้วกลับมาเร็วแค่นั้นเอง ไป แล้วก็เลี้ยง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 แล้วก็เลี้ยวไปทางนี้เยอะ เลี้ยวความเร็ว เมื่อกี้สาธิตเอาใหม่
แค่นี้ยากเหรอทัศน์รอดูเขา เบาๆนะคะ
แถว เอ็นไป เอ็นไปเอ็นกลับตรงตรงทางนู้นเอ้ย
เลยเลยเลย
เอ็นกลับไป
เหนื่อย
เอ็นกลับไป
ว้าว
ว้าว สุดยอดทุกคนครั้งต่อไปนะคะเขาจะลองเล่นเองบ้างแข่งกับทัชชี่ว่าใครอ่ะจะเลี้ยวได้มากกว่ากันค่ะได้ค่ะว่าใครได้มากกว่า
แน่นอนว่าหนูต้องเชียร์พี่ทัศน์ค่ะ
อ้าวอะไรวะ มาแล้วหนึ่งแล้วสองสองแล้ว สาม สี่ หก เฮ้ยผ่านหมดเลยเหรอไม่ยอมทำไม่ได้ ไป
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 เหนื่อยไม่ไหวแล้วเหนื่อยจะตายอยู่เนี่ย
ไป หนึ่ง
โอ้โห
สอง
ชนทุกกลวย
โอ๊ย กูไม่ไหวแล้ว ไม่ต้องเรียกฉันแล้วนะ
สนุกอยู่เลยอ่ะ
มึงสนุกอยู่คนเดียวมึงเห็นคนที่เขาอยู่ข้างหลังมึงไหม
ขอถีบเขาไปครั้งเดียวแล้วเหลือเขาจะไปเอง ครั้งเดียวนั้น
บิดไปทางนู้นนี่ เอียงมาทางนี้นานๆเอียงเอียงเอียงมาทางนี้
อยากก็กล่าวมาเลยเหรอพี่ดีกว่าทำหน้าแบบขิงๆอะไรอย่างงี้
ไอ้กา
เฮ้ยทำมันด่าเขากากอ่ะ นี่เป็นวันที่เขาเริ่มเล่นสเก็ตครั้งแรกเลยนะคะโคตรดีใจที่ได้แล้วก็ไม่น่าเชื่อว่าจะล้ม โคตรโชคดีเลยที่เขามี safe เอาจริงนะเขารู้สึกว่าเฮ้ย ดูมันเล่นมาขิง เขารู้สึกว่าการที่เล่นสเก็ตอะมันก็เหมือนการเพิ่ม skill ใหม่ให้กับชีวิตถึงมันจะเสี่ยง ถึงมันจะเสี่ยงหน่อยก็ตามนะคะสำหรับเขาเพราะว่าเขาเล่นกีฬาแทบไม่เป็นเลยนะทุกคนนอกจากว่ายน้ำตอนแรกเขาไม่อยากเล่นเลยเว้ยแต่ทาชิก็บอกว่าอาจุม่าแกจะกากนี้ไปทั้งชีวิตหรอแกจะทำอะไรไม่เป็นเลยหรอก็เลยให้เขาอะลองดูค่ะแล้วก็ ล้มเลย หลายๆอย่างในชีวิตของเขาทาชินี่แหละค่ะเป็นครูสอนเขาถ่ายรูป สอนเขาเล่นสเก็ต สอนเขาทำ YouTube
아주 우연히
เจ็บดีมาก
듣게 된
ล้างตูดอาบน้ำสอนทุกอย่างเลย
ไม่ใช่แล้วขอบคุณที่สอนนะ ขอบคุณคร
อะไรอ่ะเรียกว่ากูสอนมึงเอากูมาใช้เยี่ยงทาส
แกสอนฉัน ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ และอยากให้เขาเนี่ยมาลอง activity อะไรใหม่ๆเนี่ยถ้าเขาใจสู้เขาจะทำไม่ได้ค่ะเขาต้องไปเรียกพลังฮึดของตัวเองก่อนเพราะเขาเป็นคนขี้กลัวมากๆเลย
ทุกอย่างมันต้องมีอุบัติเหตุหรือผิดพลาดบ้างจงจำไว้และเรียนรู้กับสิ่งที่ตัวเองผิดพลาดและอย่าได้โง่ทำมันเอง เข้าใจไหม
เขาคิดว่าขนาดเขายังทำได้เขาเชื่อว่าหลายๆคนต้องทำได้มากกว่าเขาแน่นอนค่ะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe อาจุมาด้วยนะคะวันนี้ไปแล้วนะคะบ๊ายบาย จริงๆเขาอยากจะมาเตือนทุกคนนะว่าคนที่เล่นเซิร์ฟสเก็ตใหม่ๆแบบเขาอ่ะอาจจะต้องมีคนช่วยตอนเล่นกับทัศอ่ะทัศอาจจะใช้เท้าอ่ะถีบหลังสเก็ตของเขาให้เขาอ่ะไปได้เรื่อยๆเรื่อยๆจนไปถึงสุดทางแต่ไม่ใช่ทุกคนนะที่สามารถถีบเพื่อให้เราไปได้แบบนั้นนะคะถ้ากะจังหวะไม่ดีเนี่ยก็จะทำให้ล้มได้ค่ะหรือได้รับอุบัติเหตุได้นะคะถ้าคนที่เล่นใหม่ๆอ่ะอย่าให้ใครมาถีบข้างหลังเลยถลายไปเองเนี่ยดีที่สุดแล้วค่ะเพราะว่าเราจะได้กักน้ำหนักได้ด้วยแต่ถ้ามันไม่ได้จริงๆเนี่ยให้คนยืนอยู่ข้างๆเนี่ยอย่างเงี้ยแล้วก็ให้คนที่เล่นสเก็ตอะเดินไปอย่างนี้ปลอดภัยกว่าเยอะเลยทุกคน safety มันช่วยเขาได้มากจริงๆแต่ว่ามันก็ไม่ได้ safety ร้อยเปอร์เซ็นต์นะก็ยังมีปวดแขนตอนที่ล้มไปมันน่าจะกระแทกนะคะ safety เนี่ยสำคัญมากๆเลยก็ฝากไว้ด้วยนะคะเป็น เหมือนหนูทดลองทุกคนอย่าไปทำแบบอาจุม่านะคะเดี๋ยวจะเจ็บตัวค่ะ ก็วันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย นี่เขาทำได้แล้ว นี่ นี่เห็นปะ เขาเห็นปะ ฮะ อย่ามาขิงอ่ะ เฮ้ยเป็นคนขิง